สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nana Feel Good Tarot นะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงรายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของท่านที่มีลัคนาราศีเกิดอยู่ในราศีมิถุน หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในเรื่องของภาพรวมทางด้านการงานการเงินกันก่อนเนาะ เดือนนี้สำหรับชาวมิถุนนะคะ การงานของคุณอาจจะหนักนิดนึงนะมันดูมีภาระที่เราต้องรับผิดชอบมากขึ้นเยอะขึ้น หรืออาจจะต้องหยิบจับทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมีโฟกัส แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสมาธิการจัดลำดับความสำคัญในการทำงานให้มากขึ้นกว่าปกตินิดหนึ่ง ไม่งั้นคุณจะเหนื่อยได้นะ แต่ว่าก็มีข่าวดีนะ คือว่า <coughs> คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆ งานที่ต้องใช้ connection งานที่จะต้องมีบริวาร เอ่อ เพื่อนร่วมงาน หรือว่างานลักษณะที่ เป็นการเจรจาต่อรอง อะไรอย่างเงี้ยกับหลายๆฝ่ายนะคะ หรือเป็นตัวแทน เป็นนายหน้า เป็นตัวกลาง ซื้อมาขายไป พวกนี้ก็จะโดดเด่น เป็นเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี หรือว่าการเจรจาประสบความสำเร็จได้นะคะ ใครที่ทำมาค้าขายนะ ธุรกิจช่วงนี้ก็จะมีกำไรเป็นพิเศษนะ เป็นช่วงที่ลูกค้าเยอะนะคะ มี requirement เข้ามาเยอะ อยากได้สินค้าคุณ อยากได้บริการคุณอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด่นคือใครที่ทำสินค้าที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเกษตรกรรม อาหาร หรือว่างานที่เกี่ยวกับแม่และเด็ก รวมไปถึง สัตว์เลี้ยง รวมไปถึงงานที่เป็นงานคราฟต์ งานฝีมือ งานที่มันต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวที่คุณทำได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ หรืองานที่แบบ handmade ที่ชิ้นหนึ่งมันจะใช้เวลาทำนานๆ งาน custom สินค้าอะไรต่างๆที่ทำเพื่อแบบคนคนหนึ่งโดยเฉพาะ made to order อะไรพวกเนี้ยนะคะ เดือนนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษ เป็นเดือนที่ลูกค้าจะเยอะ แล้วก็เป็นลูกค้าที่กลุ่มที่มีฐานะด้วยนะคะ ก็จะนำเงินมาให้คุณได้เยอะมากในช่วงเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นคือเหนื่อยหน่อยแต่ว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ อืม แล้วก็บางคนมีเกณฑ์ที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่จะเมตตาหรือให้การสนับสนุนทางด้านการเงินของคุณด้วยก็ได้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะลงทุนหรือว่ามีไอเดียดีๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะลองนำไปเสนอเจ้านาย นำไปเสนอหัวหน้าหรือว่าผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ในบ้านเพื่อของเงินทุนมาลงทุนอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ใครที่มีปัญหาติดขัดทางด้านการเงิน ก็เช่นเดียวกันนะ อาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย หรือว่า ธุรกิจการค้ากิจการที่คุณทำอ่ะมันก็จะโฟลว์ทำให้คุณมีเงินเข้ามา หมุนเวียนใช้จ่ายได้มากขึ้น คือเรียกได้ว่ารอดพ้นวิกฤตไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการเงินการงานแน่นอนนะคะ เพียงแต่อาจจะงานหนักงานเหนื่อยเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวัง มากๆเลยนะคะ ก็คือเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ มีคนจับผิดคุณ มีคนจ้องจะเล่นงานคุณ หรือว่ามีบางคนอาจจะเจอในลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่กดดันทางด้านความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในเรื่องของการทำงานเฝ้าจับตามองคุณอยู่อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันจะพลาดไม่ได้ มันก็ทำให้คุณค่อนข้างเครียดกดดันนะคะ ก็ให้ระมัดระวังตัว คือไม่ต้องถึงกับ ระแวงอะไร ก็คือเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นแหละเนาะ เออ ถ้ามีใครมาจับผิด มีใครมาพูดอะไรไม่ดีกับเราอะต้องนิ่งเข้าไว้นะคะ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะ เออ แล้วก็ เอ่อ ให้ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องไปตอบโต้นะคะ ให้ผลงานของเราเป็นตัวแสดงออกเป็นคำตอบแทนก็แล้วกัน ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ถ้าคุณนิ่งพอนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่าย การลงทุนต่างๆ การตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่ดูมีความเสี่ยง อะไรที่มีคน คือเป็นช่วงที่อาจจะมีคนมาชักชวนคุณไปทำนู่นทำนี่เยอะอะไรอย่างนี้เนาะ มีโอกาสเข้ามาเยอะก็จริง แต่เราต้องกลั่นกรองโอกาสด้วยนะ เราไม่สามารถรับได้ทุกอย่างนะคะ คือเราก็ต้องดูด้วยว่าอันไหนเหมาะสมกับเรา อันเป็นธุรกิจที่เรารู้จักไหม เป็นธุรกิจที่เรามีความรู้ไหม อันไหนไม่รู้ ไม่ถนัด ไม่เข้าใจ อย่าไปยุ่งนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเสียเงินได้ง่ายๆนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย อาจจะต้องมีการกินข้าวนอกบ้านพบปะสังสรรค์ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสังคม ปาร์ตี้ เลี้ยงลูกน้อง เลี้ยงลูกค้า อะไรแบบนี้ มันทำให้คุณค่อนข้างจะใช้เงินเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องวางแผนดีๆ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายที่ จะเพิ่มมากขึ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในบ้านในครอบครัว หรือมีของเสียหายของพังในบ้านแล้วเราต้องซื้อใหม่อะไรแบบนี้นะคะ มันก็ ทำให้เราใช้เงินเยอะด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สุดท้ายคือให้ระมัดระวังคนที่จะมาหยิบยืมเงิน ขอยืมตังขอกู้เงินอะไรแบบนี้ เออ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะ มีโอกาสที่ให้เงินไปแล้วเขาจะไม่ได้คืนเราสูงมากๆนะคะ ก็คือสูญเงินไปเปล่าๆ เพราะฉะนั้นคือหัดปฏิเสธตั้งแต่ตอนแรกก็ดีกว่าจะได้ไม่เดือดร้อนตัวเองในภายหลังนะคะ ในภาพรวมก็จะประมาณนี้ คือมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังแหละในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงหรือถูกล่อลวงหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวงานสังคมค่อนข้างเยอะขึ้น แต่ในขณะเดียวกันน่ะธุรกิจการค้าการงานของคุณมีความรับผิดชอบมากขึ้น แต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ๆด้วยนะคะ คุณมี Queen of Pentacles มี Eight of Pentacles นะคะ มี Six of Pentacles มี The Empress อีก คือหมายความว่าเดือนนี้ยังไงคุณไม่เดือดร้อนหรอก ถ้าคุณบริหารจัดการดีวางแผนให้ดีนะคะ เตรียมเงินสำรองเตรียมเงินฉุกเฉิน ยังไงมีเงินเหลือเก็บแน่นอน ถ้าบริหารจัดการให้ดีนะ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากคนโสดก่อน คนโสดเดือนนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะเหมือนกันนะ ค่อนข้างอาจจะมีเรียกว่ามีเสน่ห์เนาะ เออ มีคนเข้ามาเยอะ แต่มันเหมือนกับว่าเราแบบ ยังตั้งการ์ดอยู่อะเรายังไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใครเข้าใกล้เราได้ง่ายๆ คือมันยังมีในเรื่องของระยะห่างของความสัมพันธ์ อาจจะด้วยว่าเรามีประสบการณ์ที่เจ็บปวดมาก่อนนะ บางคนยังลืมความรักครั้งเก่าไม่ได้นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกอยู่ในช่วงที่ อยากจะอยู่กับตัวเองเยอะๆอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเหมือนกับเออมีคนเข้ามาแต่เราก็ยังแบบ ดูดูอยู่ยังไม่ค่อยก้าวหน้าไปไหนเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะ ถ้าใครที่คิดว่ายังไม่พร้อมก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะ ค่อยๆดูกันไป เพราะมันจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกอีกสักระยะหนึ่งเลยนะ ดูให้ดีก็แล้วกันนะ ส่วนในเรื่องของคนที่มีคนคุย นะคะ สถานะไม่ชัดเจน เดือนนี้ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น คือต่างฝ่ายต่างมีความเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจกันรักชอบพอกัน หรือว่าบางคนอาจจะมีในลักษณะได้ไปทำบุญร่วมกัน เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือว่าบางคนอาจจะแบบเออได้พาไปเจอคนที่รู้จักหรือว่าพาเขาดึงคนที่คุยเนี่ยเข้าไปเจอกับคนในกลุ่มสังคมของเรามากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าจะได้ตกลงคบกันเป็นแฟนไหมก็อาจจะยังนะ เนื่องจากว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอ่ะยังมีความรู้สึกว่ายังอยากดูไปก่อนยังรักอิสระอยู่ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์แต่ถามว่ารักไหมชอบไหมรู้สึกดีแน่นอนใช่แต่อาจจะยังไม่ได้ถึงจุดที่จะตกลงคบกันนะคะก็ค่อยๆดูกันไปพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆแต่ทิศทางมันดีขึ้นแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของคนมีคู่มีแฟน เอ่อเดือนนี้แฟนหรือว่าคนรักของคุณเขาอาจจะมีเรื่องที่วิตกกังวลเรื่องที่เขาไม่สบายใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเขาอาจจะนอยๆหน่อยก็ดูไม่ค่อยได้โฟกัสกับเรื่องของความรักหรือว่าไม่ได้โรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะก็ขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่าเนาะให้กำลังใจแฟนเราให้เยอะๆนะคะแต่ว่าถ้าเราเดือดร้อนมีปัญหาอะไรจริงๆอ่ะเขาช่วยได้นะเขาเป็นคนเก่งนะคะวางแผนเก่งเอ่อแล้วตอนนี้เขากำลังมองในเรื่องของการวางแผนสร้างอนาคตสร้างความมั่นคงอะไรแบบนี้มันก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินเยอะกว่าเรื่องความรักนะคะเพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็ขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือส่งเสริมเกื้อกูลกันนะรักษา energy เอ่อพลังงานบวกดีๆซึ่งกันและกันเอาไว้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเดือนนี้นะอย่างแรกอาหารเครื่องดื่มนะคะระวังอาหารเป็นพิษกรดไหลย้อนหรือว่ากินมากไปอ่ะเอ่อท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียอะไรแบบนี้นะรวมไปถึงท้องผูกด้วยนะคะแล้วก็พวกซีสต์นิ่ว เอ่อเนื้องอกต่างๆในใน ช่วงกลางลำตัวเนาะแบบประมาณกระเพาะอาหารหรือว่ามดลูกอะไรพวกนี้ถ้าใครที่มีปัญหาก็ให้พบแพทย์นะคะ follow up แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คืออาจจะมีในเรื่องของการผ่าตัดเล็กหรือว่าการฉีดวัคซีนหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับพวกไขมันเบาหวานความดันที่ต้องฉีดยาทุกวันนะคะอันนี้ก็อย่าละเลยนะ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะทุกคน สุดท้ายนะคะในส่วนของคำแนะนำจากพี่ไพ่ Oracle ของเรานะคะ ใบแรกเลยเขาบอกว่าสำหรับชาวมิถุนนะ คือเดือนนี้ถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ ขอให้คุณลองใช้ความครีเอทีฟอะความคิดสร้างสรรค์หรือหาวิธีใหม่ๆ ในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือป้องกันปัญหาเดิมที่มันจะเกิดขึ้นซ้ำ คือบางทีเราจะติดกับกับการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ แล้วมันก็เจอแต่เรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆนึกออกปะแก้ไม่จบไม่สิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าอยากให้คุณเบรกจาก pattern เดิมๆอะอะไรที่คุณเคยทำลองเปลี่ยน way มันบ้าง พลิกแพลงเล่นแร่แปรธาตุหรือหา connection ใหม่ๆ หาไอเดียใหม่ๆนะคะ จะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็จะป้องกันการเกิดปัญหาเดิมซ้ำๆได้ด้วยนะคะ ส่วนใบที่สองว่าด้วยเรื่องของ protection คืออันเนี้ยเขาอยากให้เราค่อนข้างเรียกว่ารู้จักปกป้องตัวเองเป็น มั่นใจในตัวเอง บางอย่างบางทีมีคนมาชวนเราเห็นแล้วแหละว่ามันไม่ดี แต่บางคนติดลูกเกรงใจไม่กล้าปฏิเสธ ขอยืมเงินไม่กล้าบอกไม่กล้าไม่ให้อะไรแบบเนี้ยไม่ได้นะคะ เดือนนี้เราจะต้องหนักแน่น มันจะต้องเป็นการปกป้องดูแลตัวเองอะถ้าเราไม่ช่วยตัวเองแล้วใครจะช่วยเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักเซโนในสิ่งที่ มันไม่ใช่ไม่เหมาะไม่ควรหรือมันไม่ไม่ได้ เอ่อไม่ได้เหมาะสมกับเราไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายของเรา เราก็ต้องหัดปฏิเสธให้เป็นบ้างนะคะเซโนให้เป็นบ้าง ปกป้องขอบเขตอาณาเขตของตัวเอง อย่าให้ใครล้ำเส้นเราในขณะเดียวกันเราก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะส่วนใบสุดท้ายว่าด้วยเรื่องของ Leap นะคะคือเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะตั้งใจทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนนี้นะ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจวางแผนให้ดีแล้วลงมือทำเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วเดี๋ยวคือบางคนอาจจะยังไม่เห็น สมมุติว่าคุณอยากจะทำอะไรเนี่ยคุณอาจจะเห็นแค่ step หนึ่ง สอง เราอาจจะยังไม่เห็นถึง step สิบก็ยังไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล แต่ถ้าหนึ่งกับสองเราเตรียมมาดีแล้วเราลงมือทำไปก่อน ค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้กันไป แล้วเดี๋ยว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันจะตามมาเอง คุณจะรู้เองว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อนะคะ เป็นไพ่ที่บอกว่าให้เราต้องเริ่มลงมือทำได้แล้วนะ แล้วสิ่งต่างๆ มันจะตามมาเองจักรวาลจะส่งคนมาช่วยคุณเอง จะส่งไอเดียขึ้นมาเอง คือหลังจากคุณเริ่มลงมือทำอ่ะคุณจะรู้ว่ามันจะต้องไปยังไงต่อ แต่ถ้าคุณคุณไม่ได้ลงมือปฏิบัติอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างวนอยู่แต่ในหัวไม่ได้ถูกนำมา ลงมือกระทำจริง ๆ อย่างเงี้ย มันก็จะอยู่แต่อย่างนั้นแหละ มันไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะคิดริเริ่มอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่วางแผนให้ดี แล้วก็ลงมือเริ่มทำได้เลย อาจจะยังไม่เห็นความสำเร็จในเดือนนี้ แต่เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆตามมาเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจในตัวเองนะ วางแผนให้ดีเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณ ไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ รวมไปถึงการมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ